สวัสดีค่ะ คลิปดวงความรักของชาว ลัคนาราศีเมษนะคะ ดูได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีค่ะ ใครทราบเวลาเกิดอะค่ะ ดูตารางชาร์ตลัคนาได้ที่ Google ได้เลยนะ ราศีเมษผู้ที่เกิด สิบสาม เมษายนถึง สิบสี่ พฤษภาคม ตามโหราศาสตร์ไทยนะคะ การอ่านจะเป็นการอ่านแบบโดยรวม ไม่ใช่การดูดวงแบบส่วนตัว ฉะนั้นแล้ว อาจมีตรงบ้าง ไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงเลย ให้ดูเพื่อความสนุก เพื่อความบันเทิง ไม่อิน ไม่ซีเรียสจนมากเกินไป ดูไปเป็นแนวทาง เป็น guideline นะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่น่ารัก ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม กดติดตามไว้ด้วย เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป มาดูที่ผ่านมาของคุณเป็นยังไงบ้าง ของ คนโสดก่อนนะคะ คนโสด อดีตที่ผ่านมา อัศวินถือดาบ อัศวินถือถ้วย ปันมองว่า ตัวคุณนะคะ อาจจะไปเจอคนที่แบบว่า พูดจาไม่ค่อยดีด้วยก็ได้ แล้วก็จะมีมีอาจจะเป็นในเรื่องของไปเจอคนสองบุคลิก นะคะ บางทีก็ ดูพูดคุยสนุกสนาน บางทีก็ดูพูดคุยแบบพูดจาขวานผ่าซากอะไรแบบนี้ด้วย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งปันมองว่าคนโสดคุณเพิ่ง เพิ่งพักก็ได้หรือเลือกที่จะอยู่นิ่งๆในเรื่องของความรัก เพราะว่า มันเหมือนจะมีความรักทีไรมันก็มีปัญหามีอุปสรรค เข้ามาตลอดจนคุณเลือกที่จะ เอออยู่นิ่งๆดีกว่าอ่านนิยายนอนดูซีรีส์ของเราไป ทำงานหาเงินของเราไปดีกว่าประมาณนี้ด้วยนะคะ มาดูตัวตนของคุณเป็นยังไงบ้าง ชาวลัคนาราศีเมษ แปดไม้เท้า สามเหรียญ ปันมองว่ามีคนเข้ามาพูดคุยกับคุณเหมือนกันนะ แต่คล้ายๆกับ ความคิดความอ่านอะไม่ไม่ค่อยตรงกันสักเท่าไหร่นะคะ เหมือนพูดคุยกันแบบว่า เถียงกันบ่อยอะอ่ะประมาณนี้ ถ้าเกิดว่าไม่มีใครเข้ามาเนี่ย ตัวคุณ อยู่ในช่วงแบบ วางแผนในเรื่องเกี่ยวกับอนาคตตัวเองอาจมีปัญหามีอุปสรรคเข้ามาในชีวิตบ้างเนาะ ต้องให้ไฟท์ต้องให้แบบว่าต่อสู้ดิ้นรน อ่ามาดูเอาคำชาคนโสดนะคะ แล้วก็ปันมองว่าที่ผ่านมาชาวราศีเมษในบางคนก็ได้มีการหัวร้อนอะไรบ้างเกิดขึ้นเหมือนกันนะ บางทีแบบว่ามันหงุดหงิดกวนใจไปหมดเลยทุกสิ่งทุกอย่าง ทั้งเรื่องความรักหน้าที่การงาน เอาคำเป็นยังไงในเดือนมิถุนาหนึ่งไม้เท้า สามไม้เท้า สองดาบ Judgment The Fool ปันมองว่าตัวคุณตัดสินใจเริ่มอะไรใหม่ๆให้กับชีวิตแล้วแหละ ไม่ค่อยสนใจและในเรื่องของความรักขอฉันมีความสุขก็พอ เร็วๆนี้คุณจะได้พบเนื้อคู่ของคุณเนื้อคู่ของคุณเกิดแล้วนะคะ เพียงแต่ต้องอดใจรออีกหน่อยก็ได้อะที่จะเลยมิถุนาไปนะคะ เพราะว่ายังขึ้นถึงความโสดอยู่อะยังเป็นบทสรุปอยู่ The Fool คือปันจะบอกว่าคุณแทบไม่สนใจในเรื่องของความรักเลย คุณคุณคิดว่าคุณเคยทุ่มเทในเรื่องของความรักแล้ว แต่คุณไม่ได้อะไรกลับมา นั้นฉันขอทุ่มเทอะไรก็ได้ที่มันเป็นความสุขใส่ตัวของฉันดีกว่านะคะ ในใจคุณเหมือนมีการรอคอยใครบางคนอยู่ แต่คนนั้นก็ไม่ให้คำตอบอะไรหรือนิ่งหรือเงียบ ถ้ามีการพูดคุยกันนะ ก็จะเป็นการที่แบบ ถามคำตอบคำอะไรอย่างนี้ด้วย มีเกณฑ์ที่คนเก่าๆจะกลับมาเหมือนกันนะคะสำหรับชาวราศีเมษถ้าไม่ใช่คนเก่าๆที่แบบว่าคบกันชาตินี้ก็เป็นชาติที่แล้วหรือตั้งแต่เตรียมอนุบาลอ่ะก็จะมีเกณฑ์การกลับมาเหมือนกันแต่ ความสัมพันธ์ก็ยังดูไม่ได้คืบหน้าอะไรสักเท่าไหร่ คุณเลยเลือกที่จะแบบว่าเลือกอยู่กับตัวเองเลือกที่จะใช้ชีวิตหลั่นล้าด้วยอะค่ะเพราะว่ามีความสุขมากกว่า อืม อ่ะมาดู Love Oracle ไพ่ อยากที่จะบอกอะไร เฮ้ย จะมีคนเข้ามาทำให้คุณมีความสุขนะหลังจากเนี้ย คนเนี้ยแอบดูแอบสืบแอบส่องคุณอยู่เยอะมากๆเลยอะ เดี๋ยวนะปันขออนุญาตลุกไปหยิบไพ่ใบชาแป๊บหนึ่งรอสักครู่นะคะ มาแล้วค่ะปันกด stop ไว้เดี๋ยวนะ สำหรับคนโสดชาวราศีเมษจะเป็นยังไง การนั่งอยู่บนบัลลังก์เหรอ ในไม่ช้า ในไม่ช้าจะได้ดำรงตำแหน่งผู้มีอำนาจ เดี๋ยวนะ กำลังจะมีคนเข้ามาให้คุณได้ครอบครองอะ ตัวคุณจะดูเป็นดวงใหญ่กว่าคู่ของคุณด้วย เออจะมีคนเข้ามานะคนนี้แอบสืบแอบส่องคุณอยู่ ถ้าถามให้สรุปอ่ะอาจที่จะเป็นคนที่ เด็กกว่าคุณ หรือแม้กระทั่งเป็นคนที่ เคยห่างหายกันไป คนที่คุณรอคอยอะค่ะ เออ มีเกณฑ์ได้มี new beginning อะการเริ่มความสัมพันธ์กันอีกครั้งหนึ่งอะนะ แต่มันจะเป็นอะไรที่ตัวคุณเหมือนมีอำนาจสั่งการในในคนนี้ได้นะคะ โอเคนะคะสำหรับคนโสดอ่ะเรามาต่อกันที่ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกัน สำหรับ ชาวราศีเมษนะ เอาไพ่ปันวางไว้ไหน สำหรับความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนที่ผ่านมา เป็นยังไงกันบ้าง ราชินีถือดาบ สามเหรียญในบางคนนะคะ มันเหมือนหมด passion กันในเรื่องของ ความรักหรือไม่ค่อยมีความหวานกันสักเท่าไหร่ ต่างคนต่างยึดเหตุผลของตัวเองเป็นหลักก็ได้ หรือแม้กระทั่ง ตัวคุณได้ไปเจอคนที่แบบว่าเฮ้ย พูดคุยกันถูกคอ คุณเป็นคนรักคนยาก หรือเป็นคนที่เปิดให้ใครเข้ามาในชีวิตยาก แต่คนนี้ดูท่าทางคุณเปิดหรือโอเพนให้กับเขาระดับหนึ่ง แต่เหมือนคอยดูท่าทีของเขา อยู่มากเหมือนกัน คุณเคยให้ใจคนนี้มาก แต่ไม่รู้ว่าเพราะอะไรที่ผ่านมาเหมือนคุณแบบ เริ่มตั้งดาบอะฉันจะเอาดาบตีหัวเธอแล้วนะ ถ้า คุยเล่นคุยหัวกันไปวันๆเนี่ยอย่ามาเล่นกับความรู้สึกฉันประมาณนี้นะคะ อามา ตัวของคุณเป็นยังไงสี่ดาบ คุณรู้สึกว่า The High Prince ห้าดาบ เดี๋ยวนะขอขยายห้าดาบสักใบหนึ่งแปดถ้วย คุณเสียความรู้สึก กับคนนี้ค่อนข้างที่จะ บ่อย บ่อยมาก แล้ว ยิ่งทำให้ยิ่งฝืนไปต่อ ยิ่งเจ็บ ยิ่งฝืนไปต่อ ยิ่งเหนื่อย มันเหมือนความสัมพันธ์ครั้งนี้มันมันเหมือนเป็นสงครามอะค่ะ ต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแพ้ชนะ ตัวคุณในบางครั้งก็ปากกับใจไม่ตรงกันด้วย อืม ในบางคนนะคะ คุณรู้สึกว่าเฮ้ยความสัมพันธ์เนี้ยทำไมมันเหนื่อยทำไมมันยากเย็นทำไมมัน มัน toxic ก็ได้นะ ในบางคนก็ได้นะคะ จนจนคุณอยากที่จะเดินออกมาจากความสัมพันธ์นะ มาดูเอาคำในเดือนมิถุนายน สองห้าหกห้า ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนของชาวราศีเมษกันนะ The Devil มันตัดกันไม่ขาดเนี่ยหกถ้วย The World The World มันเป็นการเริ่มจากสิ่งเดิมอะค่ะ เด็กถือดาบ สองเหรียญมันยังเป็นการประคับประคองกันไปอยู่เลย เพราะตัวคุณเองก็ ลึกๆแล้วในบางคนก็ อยากให้คนนี้อยู่ในชีวิตของคุณแหละ แต่มันเหมือนปัญหาเนี้ยมันมันยังไม่ ไม่จัดการให้มันพอดีอ่ะ มันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมากเกินไปให้มากเกินไป อีกฝ่ายหนึ่งก็รับอย่างเดียวเลย ปัญหาที่ค้างคาในใจคือคุณผูกพันกับคนนี้แหละ มันผูกพันกันอ่ะ มันมันเกินคำว่ารักไปแล้ว มันทั้งรักทั้งโกรธทั้งแค้นทั้งผูกพันแต่ตัดกันก็ไม่ขาด มันมีสายสัมพันธ์ภาระพันธะอะไรผูกกันไว้อยู่อ่ะ ที่แบบ ยากที่จะตัดกันออกมากๆเลยอ่ะ มันเหมือนความสัมพันธ์ครั้งนี้ค่ะ ถ้าจะดีขึ้นมันอยู่ที่การสื่อสารและการปรับให้มันพอดีของคนทั้งสองคน ต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งลด ในเรื่องของ อีโก้ก็ได้นะคะ ถ้าคุณลดแล้ว นางไม่ลด ตัวคุณต้องถามตัวคุณเองแล้วแหละ คุณต้องการอะไรในความสัมพันธ์นี้ หรือแม้กระทั่งคุณต้องการความรักความสัมพันธ์แบบไหน หรือทุกคนเลือกที่จะเป็นได้ค่ะ เลือกที่จะเป็นคนที่มีความสุข หรือเลือกที่จะเป็นคนที่ ต้องคอยมีคำถามอยู่ในใจตลอดเวลาสรุปความสัมพันธ์นี้มันจะเป็นยังไงกันแน่วะ มันเหมือนมีเรื่องค้างคาในใจ คำถามเต็มหัวเยอะแยะไปหมดมากมายอะ ชาวราศีเมษในบางคนก็อยากที่เอาชนะเขาเหมือนกันนะ เออ หรือแม้กระทั่งเดวิลถ้าเกิดไม่ใช่รักสามเศร้าเราสามคน ตัวเขาคุณเองคุณรู้ดีว่าทำไมคนนี้ถึงยังให้ความชัดเจนไม่ได้ เพราะว่าเขายังมีพันธะภาระอะไรอยู่ที่เขาจะต้องรับผิดชอบ แต่ตัวคุณในในบทที่คุณแบบว่าเฮ้ยต้องการคนดูแลต้องการคนเอาใจใส่แล้วคนนี้ให้คุณไม่ได้ มันก็จะมีอาการแบบ ไม่เข้าใจกันแล้ว ประชดกับประชันกันก็มีนะคะ ถ้าให้สรุปเนี่ยไพ่สองเหรียญออกมามันยังเป็นช่วงที่ยังต้องประคับประคองกันไปอยู่อะ แล้วก็ให้ระวังในเรื่องของ อะไรที่มันมากเกินไป หน่อยนะคะ ถ้าคุณนิ่งได้ คนนี้จะเข้าหาคุณเอง แต่ถ้าคุณนิ่งไม่ได้ มันเหมือนจะตีกันตลอดเวลา แล้วแล้วตีกันแล้วเหนื่อยอ่ะ แล้วทุกข์ มันไม่มีความสุขนะคะ สู้ไปเป็นแบบคนโสดดีกว่า เลือกความสุขเอาไว้ก่อน อืม จมูนมันก็ยังไม่ชัดอยู่ดี สี่เหรียญ ตัวเขาอะก็ยังไม่พร้อมที่จะแบบว่าสละความโสดด้วยอะเขาเหมือนคิดเยอะคิดมากคิดซับคิดซ้อน แต่ในใจคนสองคนมันมีความรักกันน่ะ แต่ชอบทิ่มแทงกันด้วยคำพูด ทิ่มแทงกันด้วยคำพูด อ่ะเดี๋ยวเรามาดูไพ่ Love Oracle อยากบอกอะไร ในเดือนมิถุนายน สองห้าหกห้า ของชาวราศีเมษ จิตวิญญาณ ในช่วงมิถุนายนนะคะสำหรับชาวราศีเมษอาจจะเป็นช่วงขัดเกลาให้จิตใจของเรา มีความเย็นมากยิ่งขึ้น อดทนให้ได้และรอให้เป็น เขาเรียกว่าคำว่าอะไรวะ รอให้เป็นเย็นให้ได้ เออ ถามหัวใจของคุณก่อน ก่อนที่จะพูดทำอะไร คิดถึงผลลัพธ์ของมัน เราไม่ได้ทำเพื่อผลประโยชน์ของใคร แต่เราทำเพื่อหัวใจของตัวเราเอง มันจะเป็นความเย็นอยู่ในนั้น ชาวราศีเมษบางทีเป็นเป็นคนที่มีอำนาจนะ ปันจะบอกว่าชาวราศีเมษคือดวงเมืองดวงโลกดวงใหญ่อะ บางทีมันจะมีความแบบนะ นึกออกใช่ไหม ทีเนี้ยปันจะบอกว่า จักรวาลก็ได้ ไกด์ประจำตัว เทวดาประจำตัวของคุณก็ได้ค่ะ ไม่ต้องไปไหนไกล เขาอยากให้คุณเย็น บางทีส่งบททดสอบมาให้คุณแบบ ฉันจะเอาดาบตีหัวแล้วประมาณนี้ แต่ก็ต้องฮึบอะ รู้ป่ะการนั่งสมาธิช่วยได้นะ ไพ่เอ่อไพ่ใบชาอยากที่จะบอกอะไร คือบางครั้งเนี่ย ความสัมพันธ์ครั้งนี้มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นคนดื้อ หรือดื้อกันทั้งสองคนเลยก็ไม่รู้ อืม แล้ว ต้องการควบคุมให้อีกฝ่ายเป็นไปได้ดั่งใจ มันจะมีการควบคุมกันเกิดขึ้นนะดิ ฉะนั้นแล้วอะไกด์ spirit guide ก็เลยบอกว่า ทุกตอนนี้เป็นช่วงเวลา เติบโตของจิตวิญญาณ บางทีอะค่ะ คนเราคล้ายๆกับคำว่า มารไม่มีมารไม่มีบารมีไม่เกิด แต่เราไม่ไปโทษเขาว่าเขาเป็นมารนะ แต่มันเหมือนแบบความร้อนความไฟในอกเราก็ได้ บางทีนะ การเติบโตขึ้นในเรื่องของความรัก การเรียนรู้จากความรักที่แท้จริง มันจะเป็นช่วงเวลาของคุณในช่วงมิถุนายน สองห้าหกห้า ดื้อ ดื้อดึง ไม่รู้ใครอ่ะ โอเคนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้า มาต่อที่สถานะคนมีคู่ สถานะคนมีคู่ของชาวลัคนาราศีเมษ ในเดือนมิถุนา ก่อนหน้า มีเรื่องที่แบบว่าบางทีอ่ะเป็นเครียดจากการทำงานแล้ว เครียดสะสมไหมคะในในตัวของคุณนะหรือแม้กระทั่งความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้มันมันเหมือนมันมีปัญหากันอ่ะมีการไม่เข้าอกไม่เข้าใจกัน มีความคิดมากกันทั้งคู่ในเรื่องของความรักนะคะ แม้กระทั่งในเรื่องของการงานด้วยก็ได้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันดูแบบบางทีมันดู นิ่งๆมันดู มันชิลไปอ่ะจนแบบว่าเหมือนขาด ขาดความรักที่มันโรแมนติกก็ได้หรือแม้กระทั่งชาวราศีเมษเองมีเรื่องเครียดอะไรบางอย่างแล้วตัวคุณต้องการให้ คนรักดูแลเอาใจใส่แต่ แต่มันไม่ทำไงแบบนี้ด้วยก็ได้นะคะ อ่ะแล้วก็ เหมือนคุณคิดมากป่ะในความสัมพันธ์ว่าแบบเฮ้ยความสัมพันธ์เนี้ยมันจะเป็นไปยังไงต่อไป มันจะเป็นความสุขให้กันอยู่ได้ไหมแบบนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ มาดูตัวตนของชาวลัคนาราศีเมษ กันหน่อยว่าเป็นยังไง ห้าเหรียญมีความไม่มั่นใจอะไรในความสัมพันธ์ไหมคะ อืม The Sun แต่ก็ดีอยู่ The Death ขอขยาย The Death ไป เด็กถือถ้วยบางคนมีเกณฑ์กำเนิดบุตรด้วยนะ อืม อีกอย่างหนึ่งปานจะบอกว่า ตัวตนของคุณนะคะคุณขาดความมั่นใจในอะไรในบางอย่างบางทีอ่ะบางคนเครียดเรื่องเงินแล้วก็พานไม่มั่นใจในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ด้วย นะคะรู้สึกว่า คนรักเมินเฉยเพิกเฉยอะไรอย่างเงี้ยทั้งๆที่เขาก็ยังอยู่อืม อ่ะมาดูเอาคำกัน เหมือนตัวคุณอยากจะปลีกวิเวกจากสิ่งต่างๆรอบๆตัวด้วยนะ เด็กถือไม้เท้าสามดาบ ราชาถือถ้วยอัศวินถือเหรียญให้ระวังในเรื่องของการพูดจาทำร้ายจิตใจกันเหมือนกันนะบางทีเอาความเหนื่อยอะค่ะมาลงที่กันนะ ตัวคนของคุณน่ะก็จะเป็นคนที่นิ่งๆเงียบๆไม่ค่อยพูดไม่มีความหวานไม่มีความโรแมนติกอะไรเลยแต่ตัวคุณก็แบบว่าเฮ้ยอยากที่จะไปเที่ยวบ้างอยากที่จะไปผ่อนคลายบ้างแต่เขาก็ไม่ไปให้ระวังในเรื่องของการเข้าใจผิดกันสักหน่อยนะคะอืมพยายามเติมความสุขกันบ้างนะในในความสัมพันธ์ครั้งนี้ของชาวลัคนาราศีเมษอ่ะ คนมีคู่อ่ะปันมองว่าไอ้สามดาบสี่ดาบอ่ะมันเกิดจากบางทีอะค่ะ บางทีมันเป็นการกระทำที่ เมินเฉยกันเฉยชากันก็มีเออแล้วตัวคุณคุณรู้สึกว่า ฉัน ฉันอยากมีความสุขแบบคู่อื่นๆบ้างหรือเปรียบเทียบคู่ตัวเองกับคนอื่นด้วยก็มี แล้วเผลอโทษอีกฝ่ายหนึ่งก็มีนะคะ ถ้าไม่ใช่ก็ไม่เป็นไรนะเพราะปันไม่รู้ว่าปันอ่านดวงของใครเหมือนกัน พยายามเติมความสุขให้หน่อยให้หน่อยให้ให้ นะคะในเรื่องของความรัก Lucky in Love Gift ปันมองว่าคนของคุณน่ะ จะหาของขวัญอะไรมาอยู่ไพ่ใบชาหมายถึงว่า ความสัมพันธ์ครั้งนี้ค่ะมันแข็งแรงแล้วก็มั่นคงหากคุณไม่มั่นใจในความสัมพันธ์ลองปรึกษาผู้หญิง ที่คุณไว้ใจได้นะจะทำให้ความสัมพันธ์กระชับและแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้น มีการมอบสิ่งดีๆให้แก่กันและกันแหละอาจจะเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆที่ทำให้มันยิ้มได้ก็มีโอเคนะคะสำหรับ คนมีคู่ลัคนาราศีเมษ ถ้าให้ปันสรุปเนี่ย เก้าดาบบางทีอะค่ะเรื่องที่คุณเครียดเรื่องที่คุณยึดติดเอาไว้อะ บางทีสถานการณ์มันไม่ได้แย่ขนาดนั้นแต่ คุณจัดการความคิดคุณได้เมื่อไหร่ความสัมพันธ์คุณดีอะอืมอัศวินถือถ้วย อยากให้เขาดูแลเอาใจใส่ใช่ไหมล่ะ The Star เราลองหันกลับมาดูแลตัวเองดีๆให้เต็มๆเลยให้ไม่รู้สึกขาดอะ ให้ล้น เดี๋ยวเขาดูแลคุณเองความสัมพันธ์ครั้งนี้ค่ะมันเป็นอะไรที่ สี่ดาบ บางทีมันเป็นเรื่องที่คุณยึดติดอะไรมากเกินไปหรือเปล่า นะโอเคนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีเมษไว้เจอกันคลิปหน้าขอให้ทุกๆคนมีความ สุขในความรักได้รักและได้รับรักอย่างมีความสุขค่ะ